สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดี เอฟ ซี พิชิตโชคการจ้างทุกคนคอนทุกทุกท่านครับผม ก็วันนี้ก็เจอกันคลิปนึงครับกับ งานส่งงานขยายปากนะครับ เจ็ดสิบเป็น เก้าสิบห้า นะครับ เกี่ยวดันคอเทปปิ้งสามคู่ตู้เบาทดสเตอร์นะครับ รถคันนี้เป็นรถของพี่นพ บ้านบ่อแกน้อยครับ ตำบลปทุมวาปีอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครครับ พี่นพติดตั้งเกลียวดันกับเราไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ เสร็จจาก เกี่ยวหน้าปีก็ให้เรานำรถไปขยายปากนะครับ พี่นพขอสีสัน จัดจ้าน ลูกดาวแดง นอนในกวักสีเขียวแดงรัดสีเหลืองงาสีเหลืองนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ทำราวนิ้ว ลูกนวดใหม่นะครับ นี่นะฮะราว ลูกนวดใหม่ เอาของเดิมไปแล้วก็ทำ นิ้วใหม่ครับให้กับลูกค้า ก็ประหยัดงบไปอีกหนึ่งนะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่เราจะเลาะเอาของเก่าออกแล้วก็ใส่นิ้วใหม่ไปให้กับลูกค้านะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง นะครับ เบอร์เจรัตน์ประสิทธิ์โชคการช่างสกลนครเรายินดีบริการทั้งในและนอกสถานที่นะฮะ โทรกันเข้ามาคุยกันได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้ เจอกันคลิปหน้า ขอขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้กับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านหนองพันหญ้าตำบลแดงใหญ่ อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม รถคันนี้เป็นรถ ของเจ๊เยาวลักษณ์นะครับผม บ้านสวนเยาวลักษณ์นะครับแห่ง บ้านหนองพันหญ้านะครับผมเป็นรถ เราก็มาติดตั้งงาน ขยายปาก เจ็ดสิบ เป็น เก้าสิบห้า นะครับผมแต่งครบเซต ลูกดาวหกแฉกเกลียวดัน นี่ครับผมดาวหกแฉก เจ๊เยาวรัตน์ตัดสินใจทำทั้งสองคันนะครับผมพร้อมกันเลย นี่ครับผมอีกปากหนึ่งกำลัง ยังไม่ได้ประกอบนะครับผม ปากตัวนี้ช่างกำลังทำการติดตั้งดาวหกแฉกกันนะครับผม นะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับผม ของบ้านสวนของเจ๊เยาวรัตน์นะครับ ครับผม ส่วนตัวรถเราก็ ทำติดตั้งสายพานคู่ นะครับผม คันนี้ลืมไปไม่มีคอสปริงนะครับผมคอสปริงลูกค้าได้ติดตั้งไปแล้วแล้วก็ตัดออกไป ก็จะเป็นขยายปากเกลียวดันทศเตอร์สายพานคู่แล้วก็ตู้เบา คันนี้ทำสองคันพร้อมกันเราก็ แถม ตูดตูดซิ่งให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม ตูดซิ่ง ของ อู่ประสิทธิโชคนะครับผมนี่ครับ สวยๆพิเศษนะครับสองคันพร้อมกันแถมตูดซิ่งทั้งสองคันเลยนะครับผม ครับ ตัวนี้ก็สายพานคู่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนสายพานคู่ ตู้เบาเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตู้เบาเราก็ทำการ ปรับรอบใหม่ ปีนี้ตู้เบาของเราเราจัดเต็มเลยนะครับผม จัดเต็มให้ทุกระบบนะครับผม ทั้งในระบบฝาระบบราวลูกนวด คือทำให้หมด สามสี่ จุดเลยนะครับผมสำหรับตู้เบาของเราปีนี้ เกลียวดันก็ เป็นเกลียวดัน ตัวเดิมอยู่นะครับผมรุ่นดันลั่นทุ่งนะครับผม รุ่นนี้ปีนี้ไม่มีปัญหาเราก็ไม่ได้ปรับปรุงใหม่นะครับผมลูกค้าบอกว่าใช้ดี ปีที่แล้วเราก็ขายไป หกเกือบหกร้อยลูกนะครับผมทั้งหมด นะครับผมสนใจ งานขยายปากตกแต่งรถเกี่ยว หรือจะเป็นการซ่อมบำรุงก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจนวรัตน์นะครับผมหรือทางเพจอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนคร ก็สอบถามเข้ามาได้ครับผมเรามีทีมงานดูแลพร้อมตอบคำถามให้อยู่นะครับผมหรือถ้า คุยกันสะดวกง่ายก็โทรเข้ามาเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีหลายสเต็ปมีหลายราคา ราคารถแต่ละรุ่นการทำมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้ กับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม วันนี้เราก็มาติดตั้ง งานขยายปากรถ DC-70 พัดนะครับผม รถคันนี้เป็นรถของป๋าวินิตนะครับผมหรือรถของน้องมิกกี้ ที่ ติดตั้งที่เคยติดตั้ง เกลียวดันคอสปริงสายพานคู่ตู้เบาไปแล้วนะครับครั้งหนึ่ง เป็นเซต เกี่ยวง่ายเกี่ยวข้องเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับผมรถคันนี้ก็อยู่ที่บ้านเสาวัดตำบลโพนงามอำเภอ อากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับผม นี่ครับผมเราก็มาติดตั้ง เซตงานขยายปาก แล้วก็เพิ่มเติมก็จะเป็น ชุดแต่ลมนะครับผมที่เราได้ติดตั้งเข้าไป ครับ อันนี้ก็ชุดแต่ลมเราก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้สี สีก็เป็นสีรถยนต์ที่เราใช้พ่นนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสอบถามป๋าวินิตนิวด้วยครับผมสวัสดีครับผมป๋า
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเอ่อเป็นยังไงบ้างที่เคยติดตั้งเกลียวดันคอสปริงสายพานคู่ตู้เบาไปเนาะเซ็ตเกี่ยวข้องเกี่ยวง่าย
ครับ
ติดได้ประมาณสามปีแล้วเนาะ
ครับ
ปีนี้ปีที่สี่ก็มาตัดสินใจ
ครับ
ขยายปาก
ขยายปาก
ทำไมถึงตัดสินใจขยายปากครับ
มันไอ้เกี่ยวบ่ทันเขาแล้วครับ
เกี่ยวร้านเขา <laughs>
เนาะมันมันไอ้
แต่แต่เกี่ยวนะเกี่ยวง่ายเนาะ
ครับเกี่ยวง่าย แต่มัน มันบ่ไว กว่าเราต้องขยายให้มันไวกว่า
อืม
เพราะว่างานมันน้อยเดี๋ยวนี้
ครับผม
ครับถ้าเราถ้าเราทำงานบ่ดีมันก็บ่ได้
ครับ
เพราะว่าเราบ่ขยายปากมันสิเหยียบมันบ่เหยียบเข้าเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเราขยายออกมันก็สิเกี่ยวข้องเกี่ยวง่ายนะไปไปได้ดีกว่ากัน
อืม อันนี้ ของป๋าวินิตก็ขยายปากมาเพื่อให้มันเกี่ยวได้งานเยอะขึ้น
ได้งานเยอะขึ้น
เพราะว่า รู้สึกว่าในระยะเวลา สามสี่ ปีที่ผ่านมาก็ รู้สึกว่าการพัฒนาในการเรื่องงานขยายปากหรือจะเป็นเกลียวดันมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
มันก็เกี่ยวข้องเกี่ยวง่ายไปเรื่อยๆ
แม่น
ป๋าป๋าวินิตก็เลยตัดสินใจทำปีนี้ นี่ครับผมก็เลยเป็นครบเซต
ครับครับมันครบเซ็ต
ครับผมต้องขอบคุณป๋าวินิตมากๆนะครับผม
ครับผม
ครับผม
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าของเรานะครับผมที่ติดตั้งงานไปแล้ว สามสี่ ปีแล้วก็ยัง ขยายปากก็ยังนึกถึงอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับผมให้มา รับใช้ ในการขยายปากของเรา อย่าลืมนะครับผมสนใจติดต่องานก็สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจ๊นาวรัตน์นะครับผม หรือทางเพจอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครก็สอบถามเข้ามาได้ครับผมเรามี ทีมงานน้องๆคอยตอบคำถามให้อยู่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ประสิทธิโชคการช่างสกลนครทุกทุกท่านครับ ครับวันนี้ก็ ส่งงานขยายปากครับ เก้าสาม ขยายปากเป็น หนึ่งร้อยห้า ครับ แต่งครบเซ็ต เกลียวดันคอสปริงสายเป็นคู่ตู้เบาทดสเตอร์เกลียวดันรุ่นดันลั่นทุ่ง นิ้วกวักรถใหญ่ลูกดาวหกแฉกครับ รถคันนี้เป็นของ ป๋าอนันต์ครับบ้านเสาวัด ตำบลโพนงามอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับผม ก็ ตกแต่งรถเกี่ยวพร้อมลงนาปังนะฮะนี่ครับเจ้าของรถนะครับ อีกทีมหนึ่งก็ส่งรถ ปากรถเกี่ยวขยายเป็น เก้าสิบห้า เหมือนกันครับของคุณมิกกี้นะครับ บ้านเสาวัดเหมือนกันนะครับ อย่าลืมครับท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง นะครับ เบอร์เจรัตน์ประสิทธิโชคการช่างสกลนครเรายินดีบริการทั้งในและนอกสถานที่นะฮะ งานก็เสร็จไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเหลือ ยกฝาตู้ขึ้นก็ พร้อมที่จะเทสระบบแล้วก็ส่งงานให้กับลูกค้านะครับ ครับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ถ้าสนใจก็โทรกันเข้ามานะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ